ก็สวัสดีท่านผู้ชมนะฮะ ก็หายไปนานเลยเนาะสำหรับวิธีรักษาหมอนรองกระดูกคอทับเส้นนะฮะวันนี้มีโอกาส ได้มาทำนะครับอ่ะ ผมเชื่อว่าหลายท่านนะครับที่เข้ามาดู รายการของผมนะฮะแล้วก็ทำตามเนี่ย เป็นจำนวนที่เยอะนะฮะเยอะมากเลยนะครับ บางคนก็ทำแล้วดีขึ้นนะครับบางคนก็ทำแล้วหายนะครับบางคนก็เพิ่งกำลังจะเริ่มทำครับส่วนบางคนก็ยังไม่กล้าทำนะครับ มาวันนี้เราจะมาคุยกันแล้วเราก็จะมาให้กำลังใจกันเนาะแล้วให้ท่านผู้ชมนั้น วิเคราะห์พิจารณาว่าเอ๊ะ มันดีจริงไหมมันควรทำไหมนะครับ หมอนรองกระดูกคอทับเส้นเนี่ย ตอนเป็นใหม่ๆนะครับมันจะปวดคอเหมือนนอนตกหมอนเหมือนนอนตกหมอนเลย นะฮะแต่มันไม่หายครับ นอนตกหมอนเนี่ยไม่นานก็หายแต่ถ้าเป็นหมอนรองกระดูกคอทับเส้นเนี่ย เป็นแล้วหายนิดนึงแล้วก็เป็นหายนิดนึงแล้วก็เป็นจะเป็นอยู่อย่างนั้นนะไปตลอดชีวิตเลยนะครับจนกระทั่งมันเพิ่มความรุนแรงขึ้นเรื่อยๆนะครับ พอมันเพิ่มความรุนแรงขึ้นเรื่อยๆจะเป็นยังไงมันจะปวดลงไปในสะบักสองข้างนะครับแล้วก็ใต้รักแร้ ข้อศอก คราวนี้ปวดแขนละ จากนั้นก็จะเริ่มชามือแล้วนะเริ่มชานิ้วมือยิ่งตอนนอนนะตื่นขึ้นมานะ โอ้โหเหมือนแขนหายไปข้างนึงมันชาจะไม่รู้สึกเลยนะครับ นี่คืออาการแรกๆก่อนพอหนักขึ้นหนักขึ้นปุ๊บเนี่ยมันจะยกแขนไม่ได้ครับมันจะยกอย่างนี้ไม่ได้ ยกขึ้นมาแล้วปวดนะครับ แขนก็จะเริ่มชามากขึ้นแล้วก็จะเล็กลงเล็กลงจะรีบไปข้างหนึ่งนะครับ เดี๋ยวผมจะบอกให้มันรีบเพราะอะไรนะครับคราวนี้ มันจะมีอาการเพิ่มขึ้นมาอีกก็คืออาการปวดคออย่างรุนแรงก็คือ มันจะแบบว่าก้มแค่นี้ เนี่ยก้มคอไม่ไม่ได้เลยนะก้มปื๊ดปวดขึ้นมาเหมือนกับไฟช็อตนะครับจะเหลียวซ้ายเหลียวขวาอย่างนี้ไม่ได้นะต้องไปทั้งตัวนะครับ คราวนี้มันก็จะมีอาการมึนหัวครับ <coughs> โอ้ยอากาศเย็นนะอากาศเย็นทำให้เปลี่ยนแปลง มันจะมีอาการมึนหัวครับ มึนหัวทำให้เรานั้นไม่สามารถที่จะขับรถหรือว่าเดินไปไหนไกลๆมันจะมึนมันจะวืบนะครับนี่คือมึนก่อนพอมึนเสร็จปุ๊บจะปวด ปวดครับปวดในหัวปวดในเบ้าตานะปวดตรงเบ้าตานะแล้วก็จะมีอาการ ชา ชาที่ปาก นะ ตากับปากจะรู้สึกจะหน่วงหน่วงจะชาชานะแบบยิบยิบนะครับ ถ้ามีอาการอย่างเงี้ยมันจะหนักนะครับมันจะหนักนะเพราะว่ามันปวดเบ้าตาจนตาเหลืองเลยนะแล้วก็มึนหัว ทุกอย่างจะแย่หมดคุณจะไม่สามารถปฏิบัติตัวเหมือนเดิมได้นะจะทำงานไม่ได้นะครับจะเป็นภาระ อ่ะแต่มันยังเดินได้นะมันยังดีกว่าคนที่เป็นหมอนรองกระดูกหลังทับเส้นนะเขาเดินไม่ได้อันนี้คุณยังเดินได้แต่มันก็จะมึนหัว รบกวนคุณตลอดเวลาทำให้หงุดหงิดนะครับ อ่าคราวนี้มันเป็นได้ไงนะครับหลายคนนะไม่เข้าใจเนาะไม่เข้าใจก็ไปรักษาผิดทางนะครับ เช่นท่านผู้ชมปวดแขนปวดไหล่ปวดสะบักท่านผู้ชมก็จะไปนวดใช่ไหมไปฉีดยาไปนวดไปทำอะไรก็ตามอ่ะ ตรงบริเวณนั้นซึ่งมันไม่ใช่ต้นเหตุนะครับบางคนก็ปวดหัวมึนหัวปวดเบ้าตาก็ไปรักษาส่วนนั้นซึ่งมันก็ไม่ถูกต้องมันไม่รู้สาเหตุที่เป็นนะสาเหตุต้นตอที่เป็นก็คือหมอนรองกระดูกคอไหลไปทับเส้นประสาทนะครับ อ่าหมอนรองกระดูกคอนะท่านผู้ชมนะอธิบายบ้านๆง่ายๆนะครับ คือคอเรามันจะมีหลายข้อนะครับแต่ละข้อจะมีหมอนรองไว้เป็นวุ้นลักษณะเป็นวุ้นเป็นน้ำเป็นเจลนะครับซึ่งมันจะทำให้กระดูกนั้นไม่ชนกันครับมันจะรองไว้ทุกข้อเลยและทำให้คอเรา ก้มหมุนเลี้ยวอะไรได้นะครับเพราะฉะนั้นหมอนรองกระดูก เป็นส่วนสำคัญนะครับเป็นสิ่งจำเป็นนะครับอ่ะคราวนี้ไอ้หมอนตัวนี้มันมักจะไหลออกมาครับในกรณีที่ไหลออกมาจะมันไหลสองแบบนะครับ แบบแรกเขาเรียกว่าปิ้นปิ้นยื่นออกมาหน่อยเดียว นะฮะแบบที่สองคือไหลออกไปเลยทำให้กระดูกชิดติดกัน อธิบายทีละแบบ แบบปิ้นปิ้นออกมานิดนึงเวลาไปทำเอ็กซเรย์หรือ เอ็ม อาร์ ไอ จะเห็นว่ามันยื่นออกมาหน่อยนะจะกี่ข้อไม่รู้ละแต่มันยื่นมาหน่อย ไอตัวที่ยื่นออกมานี่แหละมันจะไปโดนเส้นเลือดเส้นประสาทนะครับซึ่งมันบอบบางอ่ะพอไปโดนปุ๊บเนี่ยมันจะมีการระคายเคืองพอโดนเส้นประสาทก็จะมีการระคายเคืองมีการเจ็บปวดอย่างที่ผมบอกเมื่อกี้นะครับถ้าโดนเส้นเลือดเลือดก็จะไม่ไปเลี้ยงสมอง เลือดก็จะไม่ไปเลี้ยงแขนเข้าใจเนาะพอเลือดไปเลี้ยงน้อยเกิดอะไรขึ้นก็ชาแขนชามือพอเลือดไปเลี้ยงน้อยถ้าไม่เข้าใจลองเอามือบีบแขนบีบข้อมือตัวเองนานๆ บีบไว้คุณจะรู้สึกชามือนี่แหละอาการเดียวกันเพราะเลือดไปเลี้ยงน้อยนะครับ มึนหัวเพราะเลือดไปเลี้ยงหัวน้อยมันไปพิงเส้นเลือดเนี่ยปวดเบ้าตาก็มัน ตามต้องใช้เลือดใช่ไหมมันก็ไปเลี้ยงน้อยปากชาหน้าจะเบี้ยวๆปากชาน้ำลายเริ่มไหลพูดไม่ชัดนะก็เลือดไปเลี้ยงปากน้อยนี่คือมันไหลไปพิงเส้นประสาทคือไหลมานิดเดียวนะครับ กรณีแรกอันนี้รักษาง่ายก็คือ รักษาตามหมอสั่งเลยหมอให้คุณทำท่าบำบัดเข้าเครื่อง action เข้าเครื่องดึงคอกินยาฉีดยารักษาไปอันนี้ง่ายมันหายง่ายนะครับ มันหายง่ายนะครับ กรณีที่สองครับ ไม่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 ไหลออกมางี้ละไม่ได้เรียกพิงนะไม่ใช่ปิ้นละไม่เรียกว่าปิ้นละเหมือนน้องดอกปิ้นไม่ใช่นะ อันนี้เรียกว่าไหลไปทั้งยวงเลยเวลาทำ เอ็ม อาร์ ไอ เอ็กซเรย์ จะเห็นว่ากระดูกนั้นชิดติดกันเลย ตอนแรกจะไม่ชิดนะตอนนี้ชิดติดกันละหมอนรองกระดูกหายไปละ มันหายไปไหนมันไหลออกไปครับไปทับเส้นเลือดเส้นประสาทอันนี้คือทับเลย กรณีทับรักษายากเพราะถ้าทับปุ๊บเนี่ย มันกลับไม่ได้เพราะกระดูกได้ชิดติดกันแล้วปิดปากมันกลับไม่ได้นะฮะ เดี๋ยวจะบอกให้นะว่าทำไงนะให้หายนะอันนี้มันกลับไม่ได้แล้วนะ เราก็มาดูอาการละอาการจะเหมือนอย่างที่ผมพูดเมื่อกี้แต่หนักกว่า แต่หนักกว่าเยอะนะคนที่พิงเนี่ยอาจจะเป็นเป็นหายหายอาจจะไม่ทรมานมากแต่ถ้าคนที่ไหลออกไปทั้งยวงและทับเลยเนี่ยโอ้โห เหมือนตกนรกทั้งเป็นครับเพราะคุณจะต้องปวดทุกวินาทีนะฮะเช่น คุณตื่นนอนมาเนี่ยพอลืมตาฟึบเนี่ย คุณปวดเลย ลืมตาก็ปวดแล้วคุณจะปวดอย่างนั้นทั้งวัน จนกระทั่งจนถึงกลางคืนก่อนจะนอนคุณก็ปวด ตอนไหนที่ไม่ปวดคือตอนที่คุณนอนหลับไปแล้ว นี่คืออาการของไหลไปทับเส้นเลือดเส้นประสาทนี่คือโคตรรุนแรงแล้วนะครับโคตรรุนแรงแล้วนะครับคือทับแล้วไงแย่ทั้งวันปวดทั้งวันปวดทุกวินาทีปวดทุก ชีพจรเต้นตึ๊บปวดตึ๊บปวดอย่างเงี้ย ลำบากนะครับหลายๆคนก็ท้อใจนะฮะเมื่อเกิดอาการเช่นนี้แล้วนะครับอ่ะ คราวนี้ เราพูดก่อนว่าทำไมมันถึงไหลออกมาได้ นะปิ้นออกมาได้ไหลออกมาได้ไหลไปทั้งยวงได้ มันเกิดจากเรานะครับเกิดจากเราที่ทำอะไรซ้ำซากนะครับ หลักๆเลยคือการก้มคอซ้ำซากหลักๆเลยนะครับถ้าผู้ชมลองนึกสภาพดูว่า อาชีพหรือกิจกรรมหรือ การกระทำของท่านผู้ชมในแต่ละวัน มีการก้มคอมากแค่ไหนนะครับเช่นท่านผู้ชมก้มคอเล่นโทรศัพท์แบบนี้ วันละประมาณสามชั่วโมง อย่างนี้สามชั่วโมงทุกวัน แล้วติดต่อกันมาระยะเวลาสัก ห้าหก ปีเป็นเป็นมากเป็นน้อยไม่รู้แต่เป็นแน่นอนนะครับ หลากหลายอาชีพนะช่างช่างเย็บผ้าก้มนะช่างซ่อมรองเท้าก้ม อะไรที่มันก้มครับนั่งหน้าคอมพิวเตอร์ก้ม ถ้าคุณก้มคอนะครับโอกาสที่คุณจะเป็นมันสูงมากๆนะครับนี่คือกรณีที่หนึ่งนะฮะกรณีที่สองการกระแทกกระทั้น นะฮะ การกระแทกกระทั้นคืออุบัติเหตุเกิดจากการกระแทกปึ๊กปึ๊กปักปักเงี้ยนะฮะ มีโอกาสเป็นสูงนะครับ แล้วก็ อีกอย่างหนึ่งก็คือการเผลอหลับ ถ้าคุณนอนหลับไม่เป็นไรนะครับ แต่ถ้าคุณนั่งหลับเมื่อไหร่เป็นนะฮะเพราะการนั่งหลับนั้นส่งผลให้คอหักไปข้างใดข้างหนึ่งนะฮะ หักไว้ข้างหลังนอนบนโซฟาคอแหงนเนี่ยหักเนี่ย เป็นนะฮะหักข้างเป็นหมดถ้าคุณเผลอหลับแล้วนี่การหลับหลับนานใช่ไหมเป็นง่ายนะครับ เดี๋ยวท้ายคลิปจะสอนวิธีการนอนนะว่านอนยังไงให้ถูกต้องนะครับอ่ะคราวนี้เข้าใจแล้วว่าทำไมมันถึงเป็นเป็นเพราะอะไรเข้าใจไหมนี่คือต้นตอ นะฮะเวลารักษาต้องรักษาที่ต้นตอไม่ใช่รักษาที่ปลายเหตุถ้าปลายเหตุไม่หายได้แค่บรรเทานะครับมา รักษายังไง คือในเมื่อมันปิ้นออกมานิดนึงอันนี้ง่ายอันนี้ง่ายเลยนะถ้าปิ้นเนี่ยรักษาง่ายนะครับอย่าดูคลิปนะ แต่ถ้าไหลไปทั้งยวงรักษายากแต่ก็จะสอนวิธี ไปทำบำบัดให้มันหายให้มันง่ายขึ้นต่อการรักษาตัวเองนะครับอ่ะ ดูนะฮะ เราจะง้างกระดูกออกครับกรึบ กระดูกคอนี่แหละมันง้างได้ครับกรึบ เช่นถ้าใครปิ้นออกมานิดนึงใช่ไหมก็ไปง้างเครื่องเครื่อง action ที่หมอสั่งทำการบำบัดมันจะค่อยๆง้างกระดูกออกที่ที่อย่างนั้นนะมันค่อยๆง้างเงี้ยฟึดแล้วมันปิ้นออกมาเนี่ยมันจะเข้าไปเลยครับฟึบหายอันนี้หายง่ายๆถ้าปิ้นมันง่ายแต่ถ้าไหลไปทั้งยวงครับเครื่องง้างกระดูกออกมันง้างไม่ออกครับมันง้างได้แค่นิดเดียวครับมันเข้าไม่ได้ติดมันติดนะฮะเพราะฉะนั้นเราจะต้องใช้วิธีที่ผมบอกเนี่ยนะมันจะดึงกระดูกออกงี้ครับกรึบ แล้วมันก็จะย้อนกลับ ถ้ามันย้อนกลับได้มันก็คลายเส้นเลือดเส้นประสาทไม่ไปโดนเข้าล็อกเดิมอันนี้คือการอธิบายแบบโคตรง่ายนะเอามาดูวิธีทำมาดูวิธีทำนะครับ เราจะทำแบบนี้ก่อน คนที่เป็นมากๆยังไม่กล้าทำท่าที่ผมสอน ให้ทำท่าบำบัดก่อน ให้ทำท่าบำบัดก่อน ห้าท่า ห้าท่านี้จะทำให้คุณรู้สึกดีขึ้นละคุณรู้สึกจะเบาปวด เบามึนหัวเบาชา เวลานอนก็รู้สึกดีไม่ทรมานเอาห้าท่านี้ก่อนนะอ่ะมาดูท่าที่หนึ่ง นั่งก็ได้ยืนก็ได้เวลาทำเนี่ยให้เอียงคอไปข้างใดข้างหนึ่ง เอียงอย่างนี้ ถ้าคนเป็นน้อยจะเอียงได้ถ้าคนเป็นมากจะทำไม่ได้ก็ให้ฝืนทำเวลาทำอย่ากั้นลมหายใจเอียงไปอย่างนี้นะถ้าเอียงไม่ไหวใช้มือกด ค้างไว้สามสิบวินาทีนะสามสิบ ครบสามสิบก็พออย่ากั้นลมหายใจนะครับเอาเอียงอีกข้างนึง เอียงไม่ไหวใช้มือกด นะครับกดไปสามสิบวิพอสองข้างคนที่เป็นหมอนรองกระดูกคอทับเส้นเนี่ย ถ้าเริ่มเป็นใหม่ๆนะฮะมันจะมีเสียงที่คอมันดังกรอกแกรกกรึบกรับคอจะดังอยู่นั่นแหละครับถ้าเกิด ถ้าเกิดคุณไม่ทำให้มันดังมันก็จะไม่โล่งมันจะดังก๊อกแก๊กกึกกักนะฮะไปตลอดชีวิตคุณนะฮะ สังเกตเอานะครับเอาเมื่อกี้สองท่านะท่าที่สามครับ ก้มหน้าไป ก้มนี้ให้ปวดตรงนี้ให้นะ ก้มไม่ไหวใช้มือกด ให้ครบสามสิบอย่าฝืนมากเกินไปนะไม่ใช่ว่าแบบโหเจ็บมากเลยไม่ไหวเอามือดันดันจนตัวเองไม่ไหว ดันเท่าที่ดันไหวค่อยๆฝึกค่อยๆฝึกนะฮะมันไม่ใช่ว่าทำวันนี้ พรุ่งนี้ดีเลยไม่ใช่มันต้องค่อยๆทำไปอาทิตย์สองอาทิตย์มันถึงจะเริ่มเห็นผลนะครับอ่ะ ท่าที่สามท่าที่สี่แหงนหน้า เชิดหน้าที่สุดถ้าแหงนไม่ไหวเอามือช่วยดันคางดันเท่าที่ดันไหว ค้างไว้สามสิบวินาที อ่า นี่ครับสี่ท่าละท่าสุดท้ายยากหน่อยให้เอามือนะฮะ แตะที่ปลายจมูกนี้นะครับแล้วก็ดึงหัวหลบมา ดึงแต่หัวนะ ค้างไว้สามสิบวิ เก็บคางเห็นไหมคางเก็บ ถ้านึกภาพไม่ออกทำนี้ นี่จะเป็นอย่างนี้กระดูกนี้มันจะลั่นเลยนะเอามือแตะปลายจมูกดึงกลับมา ค้างไว้สามสิบวินะครับไม่ใช่แตะปลายจมูกแล้วโยกหลบไม่ได้นะมือดึงออกไม่ได้ต้องแตะแล้วดึงเก็บคอ ค้างไว้สามสิบวิมันจะมันจะปวดนี้นะมันจะพุ่งลงแขนเลยนะเวลาทำอ่ะ ปวดคอมันจะพุ่งร้าวลงแขนทันทีเวลาทำท่านี้นะฮะ ก็คือช่วงแรก ไม่ต้องตกใจนะว่าเวลาทำแล้วทำไมเจ็บปวดมากขึ้น ช่วงแรก นะฮะถ้าคุณผ่านช่วงแรกไปได้เข้าสู่ช่วงที่สองที่สาม มันจะดีขึ้นนะฮะเข้าสู่เดือนที่สองที่สามคุณจะดีขึ้นเรื่อยๆนะ เข้าใจไหมเพราะฉะนั้นช่วงแรกจะทรมานมากอาจจะดูเหมือนว่ามาผิดทางอาจจะดูเหมือนว่าเฮ้ยทำไมทำแล้วเจ็บมากขึ้นหลายๆคนที่อยู่ในคอมเมนต์ก็เป็นเหมือนคุณนี่แหละทำแล้วเจ็บมากขึ้นแต่สุดท้ายทำสำเร็จค่อยๆดีขึ้นดีขึ้นแล้วก็หายคุณต้องเป็นหนึ่งในนั้นนะครับ อ่ะครบไปแล้ว ห้าท่าใช้ระยะเวลาไม่ถึงห้านาที เพราะฉะนั้นคุณต้องมีเวลาให้กับร่างกายคุณนะฮะอย่าบอกว่าไม่มีเวลาทำห้านาทีคุณต้องทำให้ได้ทำตอนไหนบ้างเช้ากลางวันเย็นก่อนนอน สี่เวลาเช้ากลางวันเย็นก่อนนอนสี่เวลาทำเท่าไหร่ก็เรื่องของคุณนะทำแล้วรู้สึกดีทำ ยิ่งทำก่อนนอนได้นะนอนหลับสบายตื่นขึ้นมาดีขึ้นนะครับเอาละเป็นท่ารักษาแล้ว สำคัญแล้ว จับตาดูให้ดีตั้งใจฟังฟังให้จบ อย่าขี้เกียจฟังนะหลายคนขี้เกียจฟังนะ ฟังให้จบ ทำตามหายนะครับ เราจะดึงกระดูกคอยืดออกจากกันให้มันดังกรึบ วิธีดึงก็คือใช้ผ้าขาวม้าดึงดึงจากท้ายทอยนะครับ เอาผ้าขาวม้ามาพาดเหล็กถ้าไม่มีเหล็กไปตามสนามบอลมันจะมีเสาโกไปตามสนามเด็กเล่นจะมีที่ปีนรั้วอะไรเงี้ยนะ คานประตูอะไรก็ได้หรือไม่ก็สร้างเหล็กขึ้นมานะครับดังนั้นเอาผ้าขาวม้าเนี่ยพันชนกันนี้ เห็นไหม พันชนกันนะครับ เอามือจับไว้นิ้วก้อยหันขึ้น <coughs> ผ้าขาวม้าพาดไว้ที่หลังท้ายทอยอย่างนี้นะครับ แล้วก็ทิ้งน้ำหนักลงไป ไม่ต้องยกขาลอยนะครับแรกๆไม่ต้องยกขาแค่คุณแหงนหน้าให้สุดที่สุดแหงนให้ไปที่สุดนี้นะครับเอามือจับไว้อย่างนี้ หลักสำคัญห้ามกั้นลมหายใจนะถ้าคุณกั้นลมหายใจคุณจะหน้ามืด ห้ามกั้นหลายคนทำอุ้ยหน้ามืดจังเลยไม่ไหวเลยจ้ะก็คุณกั้นลมหายใจนะฮะ เพราะฉะนั้นห้ามกั้นนะครับ เอาอย่ากั้นลมนะฮะใช้ระยะเวลาประมาณ ห้าถึงหก วินาทีในการหย่อนลงไปนะฮะเวลาหย่อนก็คือย่อเข่าครับ ทิ้งน้ำหนักลงไปให้เหมือนกับว่าเรายกขาแต่ที่จริงไม่ได้ยกขาติดพื้นอยู่แค่ย่อเข่าทิ้งน้ำหนักให้หมด ตั้งสติทิ้งดิ่งตั้งสติทิ้งดิ่งอย่าเกร็งอย่ากั้นนะครับเอามือล็อกไว้แล้วก็แหงนหน้าให้มากที่สุดนะครับจากนั้นก็อย่าให้ผ้าขาวม้าเนี่ยมันหนีบหูมากเกินนะถ้ามันหนีบหูมากเกินมันจะทำให้หูฉีกหูฉีกนะครับฉีกเราจะมีเลือดออกเจ็บนะครับเพราะฉะนั้น ผ้าขาวม้าจะต้อง อยู่ใต้ท้ายทอยแหงนหน้าให้มากที่สุดถ้าเกิดคุณแค่นี้โดนหูเห็นไหมคุณต้องอย่างนี้ แล้วก็หย่อนเข่าไปทิ้งน้ำหนักหนึ่งสองสามไปครับ โอ้โหดังเลย แค่นี้ครับ ประมาณ ห้าถึงหก วินาที ผมทำปุ๊บดังเลย คือผมทำดังเพราะผมทำบ่อย ชินจับเหลี่ยมได้จับเหลี่ยมได้หมายความว่าไงเหมือนกับหักนิ้วเหมือนหักนิ้ว กัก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 นะฮะแต่ถ้าเกิดคุณเก่งไงก็ไม่ดัง เป้าหมายคือทำให้มันดังถ้าคุณเก่งไว้นะหักไงก็ไม่ดังดึงไงก็ไม่ดังแต่ถ้าคุณไม่เก่งอะ ไง นี่คือไม่เก่งไม่กั้นเพราะฉะนั้นคุณอย่าเก่งอย่ากั้นนะครับ ในการทำช่วงแรกจะลำบากมากเพราะมันเจ็บมากนะมันโคตรเจ็บเลยครับ หลายคนก็เลยไม่ทำนะเพราะทุกคนไม่ชอบความเจ็บปวดใช่ไหมแต่หลายๆท่านฝ่าฝืนตรงนี้ได้สู้กับตรงนี้ได้นะสู้ในช่วงแรกได้ก็คือไม่รู้จะไปทำอะไรแล้วไม่มีอะไรจะเสียแล้วนะครับก็เลยเอาวะ นี่มันก็ไม่ได้เสียเงินสักบาทอยู่บ้านก็ทำได้นี่ทำนะฮะทำวันละนิดวันละน้อยวันละนิดวันละน้อยสุดท้ายเป็นดีขึ้นครับแล้วก็หายก็มาลงคอมเมนต์กันเต็มใต้นี้ขอบคุณหลายๆท่านนะครับที่ทำแล้วดีขึ้นทำแล้วหายมาลงคอมเมนต์กันเยอะนะ เพราะคอมเมนต์เหล่านี้เนี่ยมันสร้างพลังใจนะคนที่ เห็นปุ๊บ อ่านปุ๊บมีกำลังใจอยากจะทำนะครับเอาอีกทีนึงอีกทีนึงนะ ผ้าขาวม้า <coughs> พันชิดติดกัน นี้นะครับ ไว้ใต้ท้ายทอยนะครับจับผ้าขาวม้าให้มั่นเหงียนหน้าให้สุดเหงียนหน้าให้มากที่สุดนะครับจากนั้นก็ย่อเข่าอย่ากั้นลมหายใจนะหนึ่งสองสามไป แค่นี้เอง ห้าถึงหกวินาทีไม่ต้องมากกว่านี้มากกว่านี้ก็แล้วแต่คุณแต่ผมแค่นี้พอนะครับมากกว่านี้อาจจะมึนหัวหน้ามืดได้เพราะว่าการที่ผ้าขาวม้ามันรัดตรงนี้มันก็ไปกั้น กั้นเลือดเดินเหมือนกันนะฮะกั้นให้เลือดเดินขึ้นไปคุณก็จะมึนเพราะคุณทำนานเกินไปนะครับเพราะฉะนั้น ห้าถึงหก วินาทีกำลังดีเลือดไหลเวียนได้นะครับกระดูกยื่นออกได้โอเคไหม เก็ตไหม ลองฝึกลองฝึกดูนะครับมันเป็นวิธีแบบบ้านๆแต่มันรักษาคนหายมาเยอะมากนะครับก็เป็นกำลังใจให้นะครับให้ทุกท่านทำ แล้วก็ดีขึ้นอย่าขี้เกียจทำอย่ากลัวค่อยๆฝึก เปิดใจรับดูหน่อยและค่อยๆทำนะทำไมมีคนมาคอมเมนต์เยอะแยะว่าหายหายหายไม่รู้จักนะไม่ใช่หน้าม้าด้วยแต่เขาทำแล้วดีขึ้นจริงๆนะครับอ่ะ รายการผมก็เป็นรายการบ้านๆนะครับ ถ้าใครเห็นว่ามันเป็นรายการที่ดีนะครับรายการที่เออช่วยเหลือ มนุษย์ได้เยอะนะครับก็สามารถที่จะเป็นกำลังใจให้ผมได้นะในการโดเนทตามหมายเลขที่บัญชีนี้นะครับ เพื่อที่ผมจะได้มีกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะครับแล้วก็นำรายได้ตรงนี้ไปพัฒนาช่องให้ดีมากขึ้นนะครับขอบคุณมากๆนะที่โดเนทกันเข้ามานะขอบคุณมากๆนะครับเอาละมาถึงตรงนี้ผมก็จะมาบอก วิธีนอนนะ การนอนของคนเป็นหมอนรองกระดูกคอทับเส้นเนี่ยคุณจะนอนเหมือนคนปกติไม่ได้นะครับ ข้อที่หนึ่ง คุณจะต้องนอนหมอนเต็มใบ หมอนจะต้องมีขนาดใหญ่ เหมือนหมอนคนรวยอ่ะคุณเคยเห็นไหมในห้างนี่มันขายสีขาวๆมันใหญ่ๆเลยนะ นั่นแหละหมอนแบบนั้นแหละครับ คุณต้องนอนแบบนั้นนะฮะ ที่นอนห้ามนุ่มห้ามนุ่มเด็ดขาดนะนุ่มเลยห้าม ความแข็งประมาณยางพารา ที่นอนยางพารา นั่นแหละดีนะฮะนอนตรงนั้นแหละดีเพราะมันบางและไม่นุ่มและไม่แข็งมากถ้าใครไม่มีเอาผ้าห่มผ้าห่มปูกับพื้น สองผืน นะเอาผ้าห่มปูกับพื้นสองผืนปลื้ด นอน จากนั้นเอาหมอนใบใหญ่วางลงไป แล้วหนุนตั้งแต่หัวไหล่ขึ้นไปนะหัวไหล่อยู่ไหนอยู่นี่ บริเวณนี้ อย่าหนุนแต่หัว อย่าหนุนแต่คอ บางคนไม่รู้ว่าปวดมากเอาเอาหมอนหรือเอาอะไรไม่รู้ไปไว้ตรงคอแล้วก็นอนคอหักแบบนี้โอ้โหไปกันใหญ่ตอนนอนรู้สึกดีนะแต่เผลอหลับไปเมื่อไหร่ตื่นมายุ่งเลยนะครับปวดมากกว่าเดิม เพราะฉะนั้นอย่าทำนะครับ หมอนต้องใบใหญ่หนุนตั้งแต่หัวไหล่ขึ้นไปนะฮะเอามาพาดไว้เราก็หนุนตั้งแต่หัวไหล่ขึ้นไป กระดูกคอก็จะเป็นระนาบเดียวกันทำให้คุณ save ตัวคุณนะครับแต่ถ้าเกิดคุณหนุนแต่หัวเนี่ย คุณนึกดูนะคุณหนุนแต่หัวใช่ไหม หัวมันก็จะยกระดับคอครับคอกับหัวเนี่ยจะไม่เสมอกันทำให้กระดูกเคลื่อนไปอีก เป็นมากขึ้นอีกนะครับเพราะฉะนั้นต้องนอนหมอนที่ใบใหญ่ตั้งแต่หัวไหล่ขึ้นไปนะครับ โอเคไหมเข้าใจตรงกันนะ ข้อห้ามอย่านอนตะแคง ห้ามนอนตะแคงโดยเด็ดขาด คุณอาจจะนอนตะแคงได้ตอนที่คุณยังไม่หลับ แต่ถ้าคุณหลับอย่านอนตะแคงนะครับถ้าคุณนอนตะแคงว่าไหล่คอจะเบี้ยวนะ หนักกว่าเดิมนะครับนี่ก็ฝากกันไว้นะฮะ โอเคไหม อ่า ก่อนจากกันไปก็ อยากให้ผู้ชม มุ่งมั่น นะฮะมีวินัยในการทำ ทำบ่อยๆทำไม่ไหวดูคลิปเยอะๆสร้างกำลังใจให้กับตัวเองอ่านคอมเมนต์มากๆเห็นคนหายเยอะมีพลังในอยากทำมากขึ้นนะครับ สุดท้ายช่วยกันแชร์นะฮะช่วยกันกดแชร์หน่อย คลิปตัวนี้มันจะได้ไปส่งมือส่งไปถึงมือผู้ป่วยที่เป็นที่เขาก็ไม่รู้จะทำยังไง นะฮะรักษายังไงดีเสียเงินมามากมายไม่หายคลิปนี้ไม่เสียตังค์สักบาทเลย ส่งให้เขา ให้เขาตัดสินใจดูนะว่าเอ๊ะ มันดีจริงไหมทำไมคนมาคอมเมนต์เยอะ ลองให้เขาส่งส่งให้เขาดูนะครับ คุณก็ได้บุญด้วยล่ะคุณส่งไปนะคลิปมันก็ไปถึงหลายๆคนโดยที่คุณไม่ได้ตั้งใจ คุณก็ได้บุญไปนะผมก็ได้บุญด้วยนะครับก็ช่วยๆกันไปนะช่วยๆกันไปผมว่าคลิปนี้มีประโยชน์มากมหาศาลนะเพราะมันคลิปที่ ทำให้คนมีกำลังใจนะครับอยากจะสู้กับชีวิตต่อไปคุณจะกลับมีชีวิตเหมือนเดิมได้ เป็นได้ ก็หายได้ ทุกโรคเป็นได้ก็หายได้เพียงแต่ว่าคุณเจอวิธีรักษาหรือยัง นะครับแต่หมอนรองกระดูกคอทับเส้น คุณเจอแล้ว โชคดีครับ